สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม นี่ครับ บ่ธรรมดาครับ <laughs> มาแล้วครับ หนึ่งรังครับผม แต่ว่าปัญหาของผมตอนนี้ก็คือมดครับ ผมต้องแก้ปัญหาเรื่องมดก่อน มดมันเข้ามากวนครับ เดี๋ยวต้องเอาพวกจาระบีหรือกาวดักหนูครับ มาทาซ้ำครับ มุมนี่มันได้นะ มันฮ่มครับ นี่ ฮ่มเย็น แล้วก็ติดน้ำครับ แหมอย่างก็คือกลางแปลงหญ้าผมมีดอกหญ้าที่เป็นอาหารของผึ้งนะ ใครที่กลัวผึ้งนี่ก็เปลี่ยนความคิดก็ได้ครับ เพราะผึ้งมันบ่ได้ดุร้ายครับ สังเกตว่าถ้าเฮาบ่ไปเยียะเขานะ ถ้าเฮาไปทำร้ายเขา เขาถึงจะป้องกันตัวครับ แหม บางตัวก็จะได้เกสรมาตวย เอามาเป็นอาหารสำหรับผึ้งนางพญาอย่างนี้ก็ ถ้าจำบ่ผิดนะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับผม หลังจากที่ผมขึ้นไปตระเวนหาครับ หารังผึ้งธรรมชาติ ผมก็หันอยู่ว่าประชากรมันยังมีอยู่ครับ ประชากรในธรรมชาติ นี่ ถือว่าผึ้งงานหนักพอสมควรครับ บินเข้าบินออกตลอดเวลานี่ โก๋นนี่ผมใจ๊ไม้ธรรมชาติครับ แต่มันเป็นไม้เก่าละ ผมใจ๊วิธีการใจ๊เลื่อยครับ เลื่อยยนต์น้อยนี่แหละ เจาะเอาไม้ตังก๋างออก เสร็จแล้วก็เผาไฟตังก๋างให้หน้อยนึ่ง มันดับกลิ่นเนาะ ดับกลิ่น บางทีมันมีน้ำมันติดเลื่อยอยู่ ผมก็เผาเสร็จ แล้วก็ปิดหัวปิดต๊ายครับ ตั้งไว้ มันมีมดนะ ผมก็เลยเอาจาระบีเก่ามาทาๆ ไว้ ตังหน้านี่ผมจะถากๆ ครับ แล้วก็ใจ๊ไขผึ้งครับ ไขผึ้งนี่ผมก็ทำคนเดียวครับ เฮาก็ใจ๊ฮังผึ้งเก่าตี้ผมไปเก็บน้ำหวานมานั่นแหละ มาเผา เอ้ย มาต้ม แล้วก็ได้เป็นขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งป่ามา แล้วก็มาทาๆ แล้วก็ไฟลนให้หน้อยครับนี่ นะครับ อันนี้ผมบ่มีประสบการณ์ก๋านเลี้ยงเลย อันนี้เป๋นรังแรก ต้องคอยมาผ่อมันๆ ครับ แต่ก็จะทำบันทึกไว้ว่า ประมาณเดือนพฤษภาครับ ผึ้งเริ่มเข้ามาอยู่ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา เดี๋ยวเผื่อหน้าหนาว อาจจะได้หื้อลูกมาเก็บน้ำผึ้งครับ ฝึกวิถีชีวิตก๋านอยู่แบบบ้านนอกครับ ถือว่าเป๋นสัญญาณที่ดีครับ สำหรับก๋านฝึกเลี้ยงผึ้งของผมครับ ในปี๋แรกครับ ผมเดี๋ยวก็จะทยอยทำรังผึ้ง โก๋นผึ้งหื้อมันนักขึ้นครับ เพราะว่าผมได้เปรียบเรื่องสถานที่ครับนี่ ตั้งได้เป๋นสิบๆ รังเลย มันเย็นครับ แต่ว่าช่วงฝนตกน้ำนองนี่ต้องย้ายครับ คงต้องย้ายออกไปไว้คันบ่อป๋าตี้มันสูงๆ ครับ กั๋นน้ำครับ กั๋นน้ำท่วม นี่ต๋อนผมทำนี่ก็ คนเฒ่ามันก็ใค่หัวใส่ครับ คิกๆ คอกๆ ครับ <coughs> รังนี่ก็จะเป๋นรังประสบการณ์ครับ เก็บประสบการณ์ ถือว่าจะเป๋นรังครูแล้วครับนี่ นะ ผึ้งบางตั๋วก็จะมาตอม เหมือนมาตอมมานี่ บ่ฮู้ว่าเป๋นผึ้งฮังเดียวกั๋นก่อ ถ้าตั๋วนี้บินออกแสดงว่าบ่ใจ้ครับ ผมต้องเอารังล่อมาตั้งเพิ่มแหม เพราะว่าบางทีอาจจะมีผึ้งสำรวจของฮังอื่นครับ บินมาปะ นะ ดูมันตั้งใจ๋ขนาดเลย มันเก็บขี้ผึ้งครับ เข้าฮังก่อ อ๋อ มันเหมือนเป๋นผึ้งฮังอื่นก่อ นี่ ผมต้องเอารังล่อมาไว้นี่แหม บรรยากาศมันได้ครับ นี่ครับ แหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำครบครันครับ อยู่ใก้ๆ บ่ต้องบินไปไก๋ครับ นี่คือข้อได้เปรียบ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อแหล่งอาหารมัน เรื่องมดนี่ บางคนก็ใจ๊พวกกาวดักหนู บางคนก็ใจ๊จาระบีเก่า นี่ครับ แหล่งอาหาร นี่ครับ พวกเกสรดอกไม้เล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ครับ นี่ นี่ครับ ดอกไมยราบแคระ รังนี่ผมบ่ได้มายื้อมาใจ๊เลยครับ ตั้งขว้างไว้บ่ได้ นี่ครับ อาหารของผึ้งเลยแหละ ของชอบครับ ดอกนี้ ในสวนผมมันมีนัก ทุกวันนี้คนเฒ่าก็ตัดหญ้าในแปลงนี่ครับ ไปหื้องัว นี่ ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ สำหรับการฝึกเลี้ยงผึ้งของผม นี่ครับ นี่ หญ้าหมู่นี้แหละ จะเป็นอาหาร นี่สำหรับผึ้งที่ผมล่อไว้ นี่ ในแปลงมันนักครับ ถึงบางอันคนเฒ่าจะตัดออกไป แต่ว่าตางบนดอยมันยังบ่เกิดเตื้อ มันยังมีแหมนักอยู่ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวต้องเอารังไปล่อไว้แหมใกล้ๆ กัน ผมล่อตังเพแล้วบ่เข้าครับ เหมือนอากาศมันฮ้อนอยู่ ตังเพมันก็มีผึ้งอยู่ แต่ว่ามันบ่เข้า แหล่งอาหาร หันของคนอื่นมีสวนลำไยครับ แล้วก็เลี้ยงผึ้งไปในตั๋ว ปี๋นึ่งก็คงขายน้ำผึ้งได้หลายหมื่นอยู่ครับ ถ้ามีนักๆ ก็ขายขวด 250 นี่ก่ำลังดีเลยนะ น้ำผึ้งดอกลำไยครับ แต่ของผมนี่จะเป็นดอกไม้ป่า ดอกไม้ธรรมชาติครับ เก๊าลำไยก็มีส่วนน้อยครับ โค่นล้มไปนักละ เนื่องจากต้นมันใหญ่ ถ้าฝนลงนักๆ ก็ผ่อไปตางใดก็จะเป็นดอกหญ้านี่หมดเลย มันจะลง หล่นลง แล้วก็งอกขึ้นมาซ้ำไปเรื่อยๆ ครับ แพงโกล่าก็เริ่มฟื้นสภาพแล้ว หลังจากทำเป็นแปลงเล็มสำหรับงัวควายมา นี่ ฟื้นสภาพแล้วครับ นี่คือข้อดีของแพงโกล่า ช่วงหน้าฝน หน้าฝนนี่ก็จะอัดหญ้าหื้องัวหื้อควายครับ ผ่อไปตางใดก็มีแต่หญ้าแล้วครับ นี่ หญ้าก็เขียวงามครับ เพราะว่าไฮ่นี่ผมหว่านขี้ไส้เดือนไปนะ มันจะต่างกันหน้อยนึ่ง ฝั่งนี้จะเขียวครับ ฝั่งนี้จะเหลือง ขี้ไส้เดือนประมาณกระสอบปุ๋ยยูเรียครับ อัดไป ตอนนี้ก็น่าจะกระจายทั่ว ทั่วบิ่งแล้ว แพงโกล่า นี่ก็ประมาณ 6 ปี๋ครับ แปลงนี่นะ ทำมา 6 ปี๋ละ ก็ยังมีอยู่ครับ มีหื้อกิ๋นตลอด ปล่อยงัวเล็ม ปล่อยควายเล็มตลอดครับ มันก็ยังมีหื้อเล็มอยู่ เดี๋ยวผมจะย้ายรังตรงนี้ไปไว้ใก้ๆ น้ำห้วยครับ มันถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว มันอยู่ใก้สวนตวย จาง่าย คอยดูแลเรื่องมดครับ ดูแลดีๆ แถวบ้านผมก็มีนะ ผึ้งอะ ทำแป๋งรังไว้อยู่ ไว้ตี้บ้าน แต่มันยังบ่เข้าเตื้อ ตี้ไฮ่นี่จะมีอาหารนักกว่าครับ <coughs> เดี๋ยวจะย้ายรังนี่ละไป อันนี้ผึ้งยังบ่เข้าเตื้อ เดี๋ยวจะย้ายอันนี้ไป อันนี้เป๋นรังทรงสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวเอาขี้ควายเข้ายาหน่อยนึ่ง แล้วก็เอาไปตั้งไว้ มดดำครับ ปัญหาสำคัญเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ